สวัสดีครับ ตอนนี้กับรายการ Galaxy TV และตอนนี้เกม Minecraft หนึ่งจุดเก้า ครับ ตอนนี้กับโคม่าไฟจากรายการ Unlimited Caster ขอเสียงหน่อยครับ
ใช่ครับ
ดูครับเขามา
เจ
มาปุ๊บดีเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
โอเคตัดมา
เรามาตัดต้นไม้อะ ใบเสียมัน
อาชีพได้ achievement achievement
ตรงไม้มันวุบวาบวุบวาบอะช่างมันเนี่ย
เลยได้ achievement ละ งอเลยอ่ะ
เดี๋ยวครับโต๊ะครับเอง
ได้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 
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาชีพเมนจะได้ไม่ต้องได้นะเดเมอร์
โอเค ขอบคุณ
เอ่อหาที่สร้างบ้านก่อน
ต้องเอาชีวิตรอดในในคืนแรกอ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้เอ่อนี่อยู่ระหว่างป่า
เอาตรงนู้นไหม
อ่ะเร็วเร็ว
ตรงนู้นปะ
เร็วเร็ว
อะไร โอเค เราก็คราฟโต๊ะคราฟเหมือนกัน ไม่งั้นไม่ได้ achievement เนาะ
<laughs> ครับที่ตัดไม้ก่อน สิ่งแรก
งั้นเดี๋ยวผมจะไป หา หาอาหารแล้วกัน
เออไปก่อนไปก่อนไปก่อนเออเดี๋ยวไปเอาอ้อย
อ้อย
อ้อยอ่าอ้อยอ้อย
ตอนนี้อยู่กับ Minecraft หนึ่งจุดเก้า เนาะ
หนึ่งจุดเก้าเฮ้ยฝั่งนู้นมีหมู
ฝั่งนี้มีวัว
หมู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 สี่ป่าวะหมูหมูหมูสี่ อ่าสเต็กเพิ่มสาม ละมั้งนะถ้าจำไม่ผิด
สเต็กสี่เหรอ เออ ไม่รู้แล้วกัน ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แล้วกัน
สามหรือสี่อ่ะเร็วๆตรงนู้นมีต้นเห็ด
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงนั้นก็มีต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัด ต้นเห็ดก่อน
เออ เออ ได้ได้ เดี๋ยวผมไปหาอาหารก่อนนะครับ
แล้วตรงนี้มีแกะมาเคลียร์ด้วย
ได้ได้ได้
มามาทางที่ผมมา
อะโดผมชอบลงทางนี่นา damage สี่ใช่ไหม วัวมีเลือดคือสิบ มันตีรัวไม่ได้อะโคตรเซ็งเลยบอกตรง อยู่ไหนเนี่ย
บอกแล้วว่าเล่นหนึ่งจุดแปดจุดเก้า
แต่เราชอบโล่อะกับปีกอะ โอเค
อืม
ผมก็ไม่เก่งกลไกอะไรนะ
แต่กลไกนี่
ไม่ค่อย
กลไกนี่ต้องยกนิ้วให้ผมฮะ ไอ้นั่นมันไปเก่งมอสเอาแทนนะ นั่นแหละเพื่อน
เอาไว้ซื้อไอดีแท้เดี๋ยวเล่น
ให้ได้
Minecraft เอส
อย่าตี
ทีบี
ได้เนื้อว่ะ เออ สร้างบ้านแถวนี้เลยไหมดูมีน้ำมีอะไร
เออเออกะว่าจะเอาตรงนี้อ่ะ นี่เราเราเอาดินมาปูตรงนี้ปะแล้วก็ด้านหลังเราทำเป็นฟาร์ม
แต่ไม้ขาวอย่างเยอะดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก็อยู่ในไบเออ biome birch forest ปะ เวอร์ชันใหม่ดูไม่เป็นว่าว่า biome อะไรเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะผมขอเบา
ก็กดเอฟ สาม ไง
เบาเสียงก่อน เสียงเออโคตรดังอ่ะ
เห็ดเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเห็ด
ไม่ตัด เก็บไม่ใช่ตัดนะ
โทษที อ่า
โอเค
เร็วๆขุดด้วยมัน
หนึ่ง คืนแรกนี่ถ้าเอาเอาชีวิตรอดไม่ได้เนี่ยก็เซ็งเหมือนกันนะเนี่ย นี่ดูผมนี่เก่งแค่ไหน มือซ้ายยังทำได้เดี๋ยวก่อน ขุดมือซ้ายไงวะ มือซ้ายเขาไว้ใส่อะไร เออช่างมันแล้วกัน
เขาให้ใส่โล่อย่างเดียว
โล่มันต้องใช้เหล็กแล้วก็หนังหรือเปล่าวะหรือว่าไม้เออลืม
เจอแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ยเห็ดแดงเอ้ยริมตรงนี้มีถ้ำอ่ะ
เหรองั้นลงถ้ำนั่นเหรออันนั้นก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง ขอขุดหินก่อน
อ่าแล้ว ตีไม่ drop ว่ะ
ตีอะไรหรือ
ตอนเห็ด
อ๋อ
เวอร์ชันใหม่ดูเหมือนเขาจะตีไม่ drop
เหรอไม่เคยเล่นนะเนี่ยหนึ่งจุดเก้า
เอ้ยไม่ใช่โอกาส drop น้อยลง
อ๋อ
มัน drop แต่โอกาส drop น้อยลง แต่ก่อนคือแบบ ต้นเดียวนี่บาน
บาน
ใช่หมายถึงว่าเห็ดมันเยอะอ่า
อ๋อนึกว่าอะไรบาน
<laughs> ตรงนี้มีเอ่อ แต่ เจอถ่านละ
นี่ดูผมได้อาชีพเม็ดรัวๆเลย
แน่ดิโอ้โห เราไม่ได้ใส่นั้นอะ ตัดต้น
โอเคอยู่ไหน
ไม้ไปทำไม
เดี๋ยวลงถ้ำก่อนไหมลงถ้ำก่อนไหม
หามาแล้ว ตรงไปเลี้ยวซ้าย
วิ่งไม่ได้ว่ะอาหารลดอ่ะ
ไปเลี้ยวซ้ายนั่นแหละเช็ดไปเลยหันซ้ายจะเจอถ่าน
โอเค เออ
ผ่านมาแล้วถ่านผ่านไปแล้ว
โนปะ
นี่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 เห็นถ่านไหมเนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ โอ้ นี่ไม่ใช่ฐานนี่ฐาน
มันมันมันก็คือถ่านดิ
มันไม่ใช่ฐานมันไม่ใช่ฐานฐาน
เออช่างมันเถอะ
<laughs>
ขุดดินทำเตาก่อนเดี๋ยวตัดต้นไม้มาทำเชื้อเพลิง
ขุดหินไม่ใช่เหรอ เงียบทำไมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังตั้งใจเล่นเพื่อน
เงียบ
อ่า
ลงเหมืองเลย
ลงไปก่อนเดี๋ยวทำกำลังจะทำซุปเห็ด
เห็ด ซุปเห็ด ซุปเห็ด
ทำไมใช้มือต่อยมันไม่ drop แล้วว่า
โอเคแล้วก็แบ่งหน้าที่นะ
โอเค drop อยู่
ก่อน
อาหาร
normal
ไปไปหาอะไรอ่ะไปไปไป
โอเค ตีให้เลยนี่
เอ้ยตีแล้วไม่เหรอวะ โอเคบาเลย
ก็ เซิร์ฟเวอร์มันก็น่า lag อยู่นะ ตีแล้วมัน มันเด้ง
เอ้ย
มันเด้งเลย
เจอเหล็กไม่ขุดเหรอ
ขุดละ
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
เออเออช่างมันแล้วกัน มองไม่เห็น ได้หินอะไรเนี่ย Anodrite Anodrite
เฮ้ยเลื่อนรถแล้วเลื่อนรถแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะตายแล้วไง
โอเค Charm of Mind
เดี๋ยว โอ้ยเยี่ยม
โอเค อัพเตาเผาเลย
โอเคไม่ต้องละมีซุปละ ปอบ อ่าเพิ่มมาสาม นี่ตรงนี้เนี่ยไม่เห็นหรอ อ่าขอให้ทาง
โอ้โหเหล็กอยู่ต่อหน้าต่อตายังมองไม่เห็นอ่ะ
อันนึง อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่เราก็กินเหมือนกัน
เดี๋ยวขุดก่อน <laughs>
ไอ้นี่ก็กินอยู่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมันกิน
เอ้เร็วเร็วเร็ว
อะไร
เต็มว่ะ
โอเค ไปลงเลยปะ
เดี๋ยวพึ่งดิ
ลง ลงเลยไหมนี่
ทำฐานอะไรพวกนั้นก่อน
โอเค ไม่ใช่ฐาน ต้องทำ torture
ไอ้ไหนแล้ววะเนี่ย
โอเคครับ
เอ๊ะมือมันจะปรับปิงละ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เฮ้ย
ฮะ alright
alright รีบมาเร็วๆ
นี่ขุดฐานก่อนนี่ มี pickaxe หินหินยัง
มาเดี๋ยวข้าเองเดี๋ยวข้าเอง
งั้น งั้น
ตัดตัดตัด
ขุดฐานก่อน ขุดฐาน
มันแหลกแบบ ขุดแตกแล้วมันเพิ่งจะมาแตก
ใช่ใช่ มันแหลก
เราเอาต้นไม้มา
ไม่รู้มันแหลกอะไร
มันเรียกอะไรไอ้ก็บอรู้ ไอ้รู้ก็เพียงแต่ว่า ไอ้ขุดได้อย่างเนี้ย
แม้แต่ Minecraft หนึ่งจุดเก้า อ่ะผมยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะไม่หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด ธรรมดา เพราะผมไม่เคย Survival ใน หนึ่งจุดแปด แบบธรรมดาเลยนะเคย Survival แต่มอดอ่ะ
ก็คนมันไอ้โหลโถ้ยไง
ไม่ใช่หรอ
ทำอะไรก็ไม่เป็นไง
เป็นโอ้โหพี่เขียวสามตัว
ไหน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 
โอ้โหถอยหลังเลยอ่ะ
โอ้ยเหล็ก บานบานบาน บานพระเจ้าโจ้
ผัดกันตี
โจ้โอ้ยตีเราทำไม
เฮ้ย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 
ยังยังยัง
เอ้ยเอ้ยเกือบ
เอ้ยไงไงไง
โอ้โห
เจ็บไปแล้วจองจองไว้จองจอง
โอเคขุดไป จองมีจองด้วย อือหือ มีพี่พี่ธนูหนึ่งตัวด้วยอ่ะ
พี่ธนูเดี๋ยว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 
มีพี่ธนูด้วยอ่ะ
โจะโจะโจะ
เราสายเหมืองเนาะ
มันมืดจังวะ
เออเออ ปักท็อตก่อนเดี๋ยวปรับ brightness ยัง brightness
ปรับแล้ว
โอเคลงต่อ
ไม่เห็นเหล็กอะเพื่อน
เห็น ตรงไหนวะตรงนี้ไม่เห็น ข้ามไปนะว้า เอลูบาบา
ไปไปไป เซิร์ฟแหลกนี่ไม่ค่อยกล้าโดดอะแต่ก็โดดอยู่ดีแหละ
ถ้าแหลกกลางอากาศนี่ก็ตก
จะบอกว่าโดดลงน้ำอะ เอ้ยอยู่ไหนแล้วเพื่อน
อยู่ขุดขุดฐานอะ
อ๋อนึกว่าตกลงไปแล้ว
นี่ เออเหรอ
นึกว่าตกลงไปในเอ่อในไมน์อืมไมน์ที่แบบว่าทำอะ เออถูกละ
นี่ลงทางนี้ปะ โอ้ยโทษโทษ
เออ
ไปทางไหนดีอะด้านซ้ายกับด้านขวา
เจอพี่เขียวเมื่อกี้
โอ้เจอพี่เขียวเหมือนกันอะ
นั่นไง
ไปไปทางนี้ดีกว่าเปลี่ยนเส้นทาง
เปลี่ยนไปแล้วแล้วแต่เดี๋ยวจะจะขึ้นมาอย่างจังไรวะเนี่ย
ขึ้นมาแบบดิ่ง ดิ่งพระสุธา ไม่ใช่ดิ่งลงนะดิ่งขึ้น
เจอครั้งแรกตบเขาให้ลงไหมอ่า เป็นคำคมที่ได้มาจาก ใครสักคนหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวเรากันดิ
โอเคผมก็จะปักท็อตแล้วก็ขุด ถ่านต่อเนาะ
อ๋อโอ้ทางดักควาย
เราไม่ได้
แต่รู้รู้ว่า
ไม่ได้ดักควายอ่ะมันดักคน ควายมันไม่มีใน Minecraft ไม่ใช่เหรอ
คนก็คิดไป
<laughs>
บางคนอาจจะ
โอเค
ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับพอเวลาเราชักดาบขึ้นมาเนี่ยก็คือ มันจะมีเวลาในการคูลดาวน์มันจะมีเวลาในการชัก มีดขึ้น แล้วถ้าเราตีอย่างเงี้ย ตีทั้งอย่างเงี้ย damage มันจะพอดีก็คือห้า แต่ถ้าพอเราเพิ่งทั้งอย่างเงี้ยแล้วเราตีรัวๆเนี่ย
มันจะลดปะ
มันยัง มันมันจากห้าเนี่ยมันอาจจะเหลือสองหรือสาม
อ๋อเพราะอะไรมันมันอย่างนั้น มันก็เลย
เมื่อกี้ไงที่ที่ตีเมื่อกี้กดตีรัวๆ
เออ ต้องกดทีละทีปะ
ใช่กดตีแล้วถอยตีแล้วถอย
อ๋อทางนี้ดักควายเหรอ
เออใช่แหละทางนั้นแหละแล้วเราก็ขึ้น
งั้นเราขึ้น เราขึ้น
ไปทำทาง บางคนอาจจะบอกนะครับผมไม่ทำทางขึ้นไว้แล้ว
ก็อย่าลืมไปดูช่อง Unlimited Caster เอ้ยอย่าพึ่งต้องไปลงทางนี้ลงทางนี้ปลอดภัยกว่า งองอ
ลงน้ำไงไหลลงน้ำ
นี่ทางนี้ได้ขุดแร่ด้วย
ลงจะลงยังไงวะน่ะ
ทางนี้ทางทาง ทางดีทางดี นี่วิธีลงอีกขั้นหนึ่งวิธีลงอีกขั้นหนึ่งนี่งอเลยงอเลยอ่ะ
ทางดี ก็โดดลงน้ำมันก็จบแล้ว
แต่ผมอยากลงแบบแบบได้ขุดแร่
ลงแบบ professional อะไรเงี้ย
โอ้อย่างนั้น
<laughs> เงียบเลยว่ะ
พอดีว่าซึมซึม
ซึมซึมนี่ไม่ได้ซึมอะไรครับซึมเศร้า
โอ้โห ซึมมวย
โอ้เหล็กบาน
เฮ้ยข้างล่างนี่มีลาวาเหรอเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ทางเมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่มันต่อกันผมผมกับผมเห็นละ แต่ไม่อยากจะไป
โห เฮียพูดอย่างเท่
นะต้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจอะไรหรอไม่ขุดทานหรือ
ทานเดียวค่อยขึ้น แต่รู้ว่าคุดไว้ก่อน โอ้ยโทษทีหัวตี
โอ้โหมีการโทษทีด้วย
<laughs>
โอ้ยโทษทีเหมือนกัน
เออ โอ้ <laughs> ชัดเจน เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปดิ
โอเค โอ้โห
ไปทางอื่นดิ
น้ำเยอะเหลือเกินไปทางโน้นไป
น้ำแตกว่ะ
เออ
ไปทางนี้ อ่าไม่มีไม่มีไม้แล้วอ่ะ หาก่อนอ่า
ไม้มีไม้มีไม้มี ไม้มีนะ
ไม้มีอยู่ กำลังจะครับ
ไม้มี
เออเออแล้วแต่ แล้วแต่เอาที่พี่สบายใจ
ครับผมสบายใจอย่าง
ไปทางนู้นดีกว่าว่ะดูจากท่าทาง
โอ้โหท่าทางท่าทาง
ข้างบนมี
ท่าทางตรงนี้มีเหล็กอะทำไมไม่ขุดอะตัวเอง
กำลังหาอันที่อยู่ข้างบนไงอันนั้นให้คุณขุดไว้ก่อน
เออได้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 
เจออยู่อันเดียวเดียวโดโด อันอันเดียวโดโด เออ
อันเดียวเดียวดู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 
โดเรมิซอนเลยใช่ไหม
นี่ นี่ผมขึ้นเร็วกว่าเว้ย งอ
เฮ้ยหินผมไม่มี
ผมไม่มีหิน
โอ้โห
นี่ผมมีวิธี
เดี๋ยวคุณคุณ
เป็นบ่อขัง creeper ชัดๆ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ปิดก่อน อ่าขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ย โอ้
<laughs>
โหดีดีดี เลือดเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้
โอ้มีเหล็กมีเหล็กคุ้มอยู่ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่า
เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้นี่
คุณงูคุณไปไหนแล้วเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวผม professional criminal ไง นี่ดูแกล้งคนอย่า
อยู่ข้างบน
แกล้งคนอย่า professional นี่นี่ดูนี่นี่นี่
ดูมันดูมันเตะดูมันยังเสือ
โหดูเขาใจ้ร้ายนะเนี่ย
โอ ยแย่งกันตีแย่งกันตีแย่งกันตี ไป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 
เหล็กในตัวผมมีอยู่สี่สิบสามก้อนนะ
อ่า
เชื่อเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาบอกเมื่อกี้แล้วนะ
ไม่เห็นบนหัว
เห็นแต่ไม่อยากขดให้คนขดไป โอ้ไม่
อื มนัก
นักซิ่ง
เขาเรียกว่าไอ้สิ่งรถตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออนั่นดิ
เออ
นักซิ่งกลิ้งสายฟ้า
บางคนจะแบบโอ้สิ่งรถไปเลยไป
นี่งองอดูดูดูงอเอางอลงเลยงอเลย โอเค
เดี๋ยว
นี่ไอ้นี่ตันแล้วนะทำตัน เมืองตัน
จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะเอาไอ้นี่ให้ เอ้ย
งองอผมฉลาด
จริงๆเนี่ยผมจะเอาไอ้นี่ให้อ่า เอาแมปมาให้แล้วก็มาเล่นเป็นแมปวิ่ง
เหรอ
แต่ดูจากท่าทางแล้วไม่ต้องดีกว่าเพราะว่า นิสัยในการวิ่งของเขานั้น มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หัวร้อน
ไม่เขาเรียกว่าไม่อยากจะสมเพชเลยครับ
โห แล้วที่ที่ผ่านมา
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ที่ผ่านมาคุณแค่แต่เกม slicer dot io เนาะ แต่ผมก็เล่นนะหัวร้อนประจำเลย
อ๋อไอ้นั่นมันเกม
เกมในตำนาน
เกมที่ เกมโอ้ยเฉียดต่อ
นี่ดู professional นี่
นี่นี่นี่ฟ
นี่นี่
ู
โอ้ตกเลย
เอ้ยชิบะเออตาย
เขาตายนะ อ่ะเดี๋ยวเก็บของให้แล้วกัน
ตอนมืดอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาหาเดี๋ยววิ่งมาหา
เอาของเต็มว่ะ ทิ้งไรดีทิ้ง
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมพี่เขียวพี่เขียว
แมงมุมขยุ่มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระบุ้งก้น
ตก นึกว่า แมงมุมนึกว่า แมงมุมเว้ยไอ้ไอ้นั่นมันงูเอ้ยนี่หว่าโอ้
แม่งูเอ๋ยเอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน จำได้เลยว่ะ
เอ้ยเอ้ยตกอีกแล้ว โอ้ อะไรวะนี่ตกประจำเลยนี่
กำลังวิ่งไป
ผมก็
เห็นชื่อแล้ว
กำลังขึ้นไปนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตกตกเออตกเหมือนกันอีก
ตกน้ำแล้ว
โอ้
เล็มเล็มเล็มเอือตกแล้ว
ตกอีกแล้ว อะไรวะทำเป็นการตกได้ไงเนี่ย โอ
ถ้าพ้อ
มันต้องกระโดดขึ้นใช่ไหม โอ้
ไม่ใช่มันต้องกระโดดเออ
โอเคไป
ไปดิ
แจกจ่ายแจกจ่ายของก่อน
จริงๆมันมันมันผลักได้นะเออแม่
เอาแจกจ่ายแจกจ่าย
ระบบดีขึ้น
เฮ้ยอย่าเพิ่งผลักเลย เอาแจกจ่ายซุปคนไปก่อนไปกินก่อน โอเคเอาให้ให้ เอาสเต็กผมละสเต็กผมไปไหน ผมให้
เอ้ย ผมบอกกี่รอบแล้วคุณ ผมไม่เอา
เออแล้วแล้วแล้ว
คุณ
แล้วเมื่อกี้ข้างบนเช้าหรือเย็นหรือค่ำ
จะคำ
กำลังจะเช้าหรือเปล่า
มาตรงนี้เหอะข้างบนเนี่ยอ๋ออ๋อ
มันน็อกแบ็ก
เอ้ยตัวผมมีหินแล้วก็มี ทอชอีก
เอาไปเอาไปเอาไปให้หมดเอาไป เอาไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไป
โอเคเออ
คุณครับผมขอร้องละขออาหารได้ไหมครับท้องผมร้องจ๊อกจ๊อกแล้ว
อ่าลองจอกจอกไม่ได้ไม่ได้ลองแบบครูครู
ท้องผมร้องหิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วนะครับแต่ท้องผมยังว่างๆเลย
หมายถึงท้องในเกมครับ
ที่ขุดดินของผมอ่ะอ่าอ่า
ไม่รู้สิ
อ่า
มันไม่มีอ่ะมีแต่ pickaxe เอา pickaxe ไปหรือว่านี่นี่เอา
แค่ของผมอ่ะพี่แค่ของผมอ่าเอ้ย
เอาไป งอเลยอ่ะ
โอ้โหตามขึ้นหน่อยอ่า อ่าอีกรอบหนึ่งครับ
ไม่รู้มันจะแว้นไปถึงไหนนะ
again ครับ again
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 โอเคเลยโอ้จะตายแล้วเนี่ยขออาหารหน่อยครับ
เอาไป คนใจบุญให้ถือว่าเป็นบุญแล้วกัน
เป็นบุญ
เอ้ยคืนถ้วยแล้ว เฮ้ยเร็วๆ
เขาเรียกว่าเป็นบุญหรือว่าเป็นเป็นใจเหรอ
อ๋อแล้วแล้วเห็ดแดงอ่ะ
เห็ดแดงเห็ดแดงอยู่กับผมครับ
ก็หยิบมาให้เราไว้ไวๆ
แป๊บนึงคนเหล็กก่อน
เดี๋ยวแบบชายชะกัน
ดูซ้ายชายเมือง ชายเมืองเลยนี่ ชายเมืองเลยนี่
เร็ว
โอเค
โอเคเราก็ได้อาหารเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ
โอเคไปลงมาทางนี้โอเค
โอ้
part นี้ขอ จบคลิปก่อนแค่นี้ก่อนไหม
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เออมันใจสิ
เออว่ะมายี่สิบเอ็ดละโอเคงั้นเรา
โอเค
เจอกันนะครับ
part นี้ขอทำการจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ